เจออากาศร้อนจัด พระเอกโหนธนากร วูบคาเวที โดนหามส่งโรงพยาบาลด่วน ในสภาพอากาศร้อนจัดช่วงนี้ครับทำให้หลายคนแทบจะทนไม่ไหว ในจำนวนนี้ครับรวมถึงพระเอกหนุ่มอย่างโหนธนากรครับที่ต้องเจอกับสภาพอากาศร้อนจัด จนเกิดอาการวูบและต้องหามส่งโรงพยาบาลโดยด่วน โดยหนุ่มโหนธนากรครับได้โพสต์ภาพตัวเองครับนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล พร้อมข้อความเล่าถึงเหตุการณ์ที่ต้องเจอกับอากาศร้อน และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลว่า ขอโทษครับที่ไม่สามารถขึ้นเจ็ดสีคอนเสิร์ตได้ อย่างที่ทราบกันโดยอากาศที่ร้อนประกอบกับการทำงานอย่างหนักของผมในช่วงนี้ที่พักผ่อนน้อยทำให้เกิดอาการวูบตอนพักอยู่หลังเวทีตอนซ้อม ตอนนั้นผมต้องการไปหาหมอ เพราะทราบอาการตัวเองเป็นอย่างดีเพราะไม่เคยมึนๆบ้านหมุนแบบนี้ รู้สึกเหมือนจะช็อกยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก และจะวูบ ได้แต่บอกตัวเองตอนซ้อมว่าสู้นะโหน ผลสรุปไม่ไหวจริงๆ หลังพบคุณหมออาการโดยรวมคือ น้ำในหูไม่เท่ากัน รวมถึงความดันสูงเพราะร่างกายเพลียมากเกินไป คุณหมอบอกว่าถ้าขึ้นเวทีเจออากาศร้อนมีสิทธิ์วูบกลางเวทีสูง คุณหมอบอกอย่าเสี่ยงเลย และให้พักงาน 2-3 วัน จนกว่าอาการจะดีขึ้น ก็เลยได้น้ำเกลือและฉีดยาเข้าเส้นเลือดแบบเข้มข้น ผมได้แต่ถามคุณหมอว่า ผมอยากขึ้น พูดซ้ำแล้วซ้ำอีก คุณหมอบอกทุกครั้งว่า อย่าเลย ผมพูดตรงๆจากหัวใจว่า ผมเสียใจมากที่ผมไม่ได้ขึ้นเวทีในวันนี้ ผมขอโทษทุกท่านอย่างสูงครับ รอบินกลับคืนนี้พร้อมเพื่อนๆ หลังจบคอนเสิร์ต วันนี้อาจจะไม่ใช่เวทีของเรา ไว้เจอกันใหม่ภูเก็ต อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ